อย่าเครียดสิพรวลัย มันก็แค่หลักประกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง นี่ดีเท่าไหร่แล้วที่ผมไม่บังคับให้คุณยกที่ดินกับตึกนั้นให้กับผม ที่ที่เป็นสมบัติแทนใจคุณหมอประกอบที่คุณห่วงนักห่วงหนา ผมใจดีกับคุณมากแล้วนะ เซ็นซะ
ไม่ ฉันให้คุณมามากเกินไปละ
เซ็นซะ อย่าลืมนะ ว่าผมลากคุณจากเก้าอี้ CEO เมื่อไหร่ก็ได้และผมก็พร้อมพังไปกับคุณเสมอ ผมเนี่ย สร้างตัวเองขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่คนอย่างคุณเนี่ย ไม่มีปัญญาแล้วพรวลัย